สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันหยุดนี่มันผ่านไปเร็วเร็วเด้พี่น้องเอ้ยแป๊บแป๊บก็จะวันจันทร์อีกแล้วพี่น้องค่ะ พามาให้เบิ่งอากาศมื้อนี้ค่ะหนึ่งองศาค่ะมื้อนี้บ่ได้ติดลบวันอาทิตย์วันอาทิตย์อ่าวันฟรีสไตล์เนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ไปเรียนบ่ได้เฮ็ดหยัง เนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์นี่พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะทั้งพ่อใหญ่ทั้งลูกเราก็บ่เฮ็ดงานกันวันอาทิตย์เนาะค่ะก็จะหยุดกันวันอาทิตย์ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้วันเสาร์อีนางก็ไปซอยพ่อใหญ่เอ่อตัดฟืนอยู่ ตัดฟืนแล้วก็เก็บใส่ถุง เพราะว่าเราลูกชายลูกชายเราก็สิเอาขายเนาะค่ะเนาะก็ไปซอยเขาเมื่อวานนี้ไปซอยเขาไปซอยกันสี่คนพี่น้อง ตัดให้เสร็จให้ไวๆเพราะว่าวันอาทิตย์ก็จะได้หยุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อีนางก็นอนตื่นสายๆจักหน่อยแล้วก็ตื่นมาอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะไปเฮ็ดแนวกินพี่น้องค่ะ เบิ่งอากาศมื้อนี้ค่ะลบเอ่อหนึ่งองศาบ่ได้ติดลบเนาะค่ะเนาะหิมะก็ยังตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็ยังบ่ทันยังยังอ่ายังบ่ทันตกอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกับน้องไอซ์แล้วนะคะนอกจากช่องอาณาโพไทยโนเวพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่ๆน้องๆมากินข้าวแลงตอนห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งนี่ข้างนอกนี่มืดตึบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันหยุดศุกร์อ่าวันวันหยุด ของหลายๆคนเนาะค่ะเนาะอีนางก็หยุดค่ะหยุดเรียนหยุดเฮ็ดงานแต่ว่าบ่ได้บ่ได้หยุดเฮ็ดงานบ้านวันอาทิตย์เป็นวันเฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาพาพี่น้องๆมากินเอ่อ ขนมจีน น้ำยาป่าเฮ็ดไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนู่นน่ะค่ะ ตอนแรกอะ ตอนแรกอีนางเจียวไข่ว่าสิกินกับข้าวเหนียวที่เหลือ บัดทีนี้ อุ่นข้าวเหนียวพี่น้อง อุ่นไปอุ่นมาข้าวแข็งเกิ๊กเลยพี่น้องค่ะ อุ่นโดนโพดอะนะพี่น้อง เดี๋ยวอีนางจะ เอาน้ำยาราดราดลงไปเลยเด้อค่ะเด้อผักบ่มีหยังมื้อนี้มีแต่ผักสลัดค่ะ นางเพิ่งเฮ็ดการบ้านแล้วบ่แล้วดอกพี่น้อง การบ้านหลายคักค่ะเทไปเบิดโลดค่ะ การบ้านหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่น้ำปลาเป็นคนมักกินเค็มค่ะ ได้หยังกินกันเนาะพริกผงก็เบิดพี่น้องค่ะยังบ่ทันได้คั่วพริกอยู่ มื้อนี้อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับลูกชายเรามาซอยเซิร์กหางานให้นางเนาะค่ะเนาะจะหางานแบบชั่วคราวนะลองเซิร์กเบิ่ง บ่รู้ว่าสิได้บ่ก็ลองเซิร์กเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นางก็บ่ได้เก่งภาษาดอกค่ะ อีนางยังมียังมีปัญหาในการรับฟัง แต่ว่าอีนางคันว่าตอบ คันว่าอีนางเข้าใจเข้าใจคำถามที่เขาถามอีนางสามารถตอบได้อยู่ แต่ว่า อีนางมีอีนางยังมีมีปัญหาเนี่ยมีปัญหากับการรับฟัง อีนางฟังบ่รู้เรื่อง เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าภาษาเรียนภาษาเขียนกับภาษาพูดของคนนอร์เวย์บ่คือกันพี่น้อง มากินข้าวค่ะ อืม แซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าธรรมดา น้ำยาป่าปลาซาบะ อืม อืม อยากได้พริกผงจังเลย อืม อืมไข่เจียว เวลาสิทอดไข่เจียวกินกินกับเอ่อ ข้าวเหนียว <laughs> มากินข้าวค่ะ กินขนมจีนกันง่ายๆกับอีนาง บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง อืม
Politiet ber om to ukers varetektsfengsling med medieforbud og besøkskontroll for mannen som er sikta for drapet på ei kvinne i Lier natt til i går. Mannen som er norsk statsborger i førti-åra, ga ei detaljert avklaring i går kveld, men vil fremdeles ikke kommentere nærmere det, sier politiet. Den døde kvinna var svensk statsborger i seksti år. En halv million afghanere flykta over grensa til Iran i fjor, det melder F N. Mange har trolig sett kursen mot Tyrkia, og der øker fremmedfrykten. Det melder flyktninger
อืม
også Ali som tidligere bodde
อืม
Så Gud sa
ลูกชายแฟนมาบ้าน พาพาลูกน้อยมานำประมาณขวบหนึ่ง เป็นตาฮักเป็นตาฮักพี่น้อง บ่ไห้บ่งอแง อีนางเห็นเด็กน้อยอยู่เนี่ย เขาให้ลูกน้อยเขานอนนอนกลางวันแค่ช่วงแรกๆพี่น้องค่ะ แต่พอพอเริ่มใหญ่จักเดือนขึ้นมาขึ้นมาแล้วดูเขาบ่ให้นอนกลางวันเด้ เขาจะให้เล่นอยู่จั่งซั้นแหละ เขาจะให้นอนทีเดียวตอนคืนประมาณสองทุ่มขึ้นไป เพราะว่าหยังเพราะว่าเด็กน้อยมันสิได้บ่ต้องตื่นกลางดึกมากวนพ่อกวนกวนแม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลานน้อยมา พระอาทิตย์เริ่มตกดินประมาณบ่ายสาม บ่ายสามกว่า เบิ่ง หลานน้อยเริ่มเอ่อเริ่มง่วงนอน ถูตาถูไปถูมาแต่เขาบ่ให้นอน เขาเขารอเขารอเวลาให้นอนอ่า เขารอเวลาไปกินข้าวแลงข้าวแลงแล้วก็รอให้นอนสองทุ่มหรือทุ่มหรือทุ่มหนึ่งแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ
Det var ikke så satt noen av de her tribunene på veien huden til Afghanerne.
อืม
Oppoversiden som herjer over store deler av nationen og angrep målene som topplag. Nylig avslørt et av norgeshistoriens største spadeoverfall på norske skogsområder. Et anslag Skogskadeforsikring. Den Nå at det er snakk om i overkant av en komma fem millioner kubikkmeter med forsinka storm som ødela. Til samme øyeblikk ble skadene etter stormen Dagmar for to år siden under halvparten.
อืม แซ่บ แซ่บคือเก่าล่ะ เป็นหยังคือมักเฮ็ด อ่า น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า เพราะมันเฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง <laughs> เครื่องปรุง มีแค่ปลาร้าอย่างเดียวก็ใส่ได้ ก็จบ ถ้ามีเนื้อปลาหรือปลากะหรือปลากระป๋องก็ได้
Over hele landet er det
บ่มี อ่า
strenge restriksjoner, og mange sliter
พริกแห้ง
kontor store deler av veka.
ข่า
Men
ตะไคร้
i helga kan
แล้วก็
på et lite pusterom.
อิหยังวะ กระชาย คันว่าบ่มีก็ใส่พริกแกงก็ได้เนาะ
Med de siste dagene til
แซ่บคือเก่า บ่มีหยังตายตัวดอกพี่น้อง อืม แซ่บ เสร็จเรียบร้อยข้าวแลง แล้วก็จะไปนั่งเฮ็ดการบ้านต่อบัดทีนี้พี่น้อง ถามว่าขยันบ่ก็ขยัน เพราะว่า ครูเขาให้ขึ้นให้เลื่อนขั้นมา บี หนึ่ง เรา เราก็ต้องขยันเพื่อที่จะทำความเข้าใจให้มันมากขึ้น เนาะค่ะ ก็จะลองเรียนเรียนเบิ่งก่อน คันว่า บี หนึ่งไปบ่ไหวก็ลองคุยกับอาจารย์ขอเขาลงมา B B B สอง เอ่อ เอ สอง แซ่บคือเก่าค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องอาณาคอไทยโนเวเดอร์ค่ะเด้ออีนางก็จะพยายามเฮ็ดคลิปลงได้ซุมื้อแล้วค่ะเนาะชีวิตของอีนางก็ถ่ายเอ่อถ่ายคลิปเกี่ยวกับชีวิตชีวิตของอีนางก็คือเก่าเดิมๆพี่น้องค่ะเนาะค่ะอยู่แต่บ้านไปโรงเรียนไปโรงเรียนกลับมาก็ มื้อไหนมื้อหยุดก็ไปตัดฟืนบ่ตัดฟืนก็มาเฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะเนาะอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย